นายน้อยฟู่กุ้ยได้เวลากินข้าวแล้ว
ไหนๆก็มาแล้วไม่คิดจะเข้ามาหน่อยเหรอ
ฮะ นายน้อยหรูมู่
พอข้าได้ยินข่าวก็รีบมาทันทีเลย ข้ายังนึกว่าท่านจะน่าสงสารมากซะอีก แต่คิดไม่ถึงว่า ชีวิตของท่าน สุขสบายกว่าที่สำนักหวังเฉียนเยอะเลย
เจ้านี่ก็ไม่ธรรมดาไม่เกินความสามารถเจ้าซ่อนอยู่ที่นี่ก็ยังหาเจอ
ใครใช้ให้ข้าเป็นสหายเพียงคนเดียวของนักรบเล่า
นายน้อยหรูมู่ข้าจะไปเอาชุดชามตะเกียบมาเพิ่มให้นะ
ท่านพี่ เหล้านี่ใช้ไม่ได้เลยท่านซื้อมาได้ยังไง ช่างเถอะ ท่านไม่ดื่มเหล้านี่นะไม่โทษท่านแล้วกัน ท่านพี่ ท่านอายุเท่าไหร่แล้ว ยังจะแกะสลักกระบี่ไม้อยู่อีก ท่านพี่ มีเรื่องหนึ่งที่ข้าไม่เข้าใจมาตลอด ท่านบอกข้ามาตามตรงเถอะ ใครบีบจนท่านกลายเป็นแบบนี้ ท่านอย่าบอกนะว่า เป็นพ่อข้า ไม่เป็นไร แค่แผลเก่านะ ท่านพี่ข้าไม่เป็นไรจริงๆกว่าข้าจะโตมาขนาดนี้เปลี่ยนเรื่องร้ายให้เป็นดีได้เสมอท่านนะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
เพราะอะไร
เพราะอะไรอะไรเหรอ
เส้นลมปราณเจ้าถูกทำลายไปแล้ว เห็นได้ชัดว่าเป็นแผลเก่า ใครทำร้ายเจ้า
เอ้ยท่านพี่ ท่านเป็นนักรบนะผ่อนคลายหน่อยสิ
ข้าถามเจ้าอยู่นะ
นายน้อยฟู่กุ้ยรีบมาดื่มน้ำเถอะพักผ่อนสักหน่อย ข่าวจากถ้ำเชียนซือ นายน้อยฟู่กุ้ยประมุขถ้ำส่งข่าวมา นายน้อยฟู่กุ้ย ประมุขถ้ำบอกว่า เกิดเรื่องขึ้นกับสำนักหวังเฉียน
เรื่องอะไร
เหล่าผู้นำตระกูลล้อมโจมตีท่านประมุข ท่านประมุขถูกบังคับให้สละกระบี่ ตอนนี้ ไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไร
หยุดนะ
ท่านพี่ นี่มันเวลาไหนแล้ว ข้าจะไม่นิ่งดูดายเด็ดขาด
ถ้าเจ้ากับข้าไปจะมีผลลัพธ์สองอย่าง ช่วยคนไม่สำเร็จตกลงไปในกับดัก หรือถ้าช่วยคนสำเร็จท่านประมุขกับข้าก็จะกลายเป็นคนทรยศของภาคีหนึ่งปราณ เจ้าต้องการแบบไหน
ไม่ได้สักอย่าง หากภาคีหนึ่งปราณเปลี่ยนประมุขตอนนี้ ใต้ล่าจะต้องวุ่นวายแน่
สำนักหวังเฉียน ข้ากลับมาแล้ว คารวะผู้นำตระกูล มีคนไม่น้อยในภาคีหนึ่งปราณ คิดว่าข้าไม่คู่ควรกับตำแหน่งนี้ วันนี้ ข้าจะให้พวกเขาได้เห็นจุดจบของการเป็นศัตรูกับข้า ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือปีศาจ บุกเขตตะวันออก แก้แค้นที่เมืองตงเฉิง ฆ่าปีศาจ ให้หมด บุกเขตตะวันออกแก้แค้นที่เมืองตงเฉิงฆ่าปีศาจทั้งปวงบุกเขตตะวันออกแก้แค้นที่เมืองตงเฉิงฆ่าปีศาจทั้งปวงฆ่าปีศาจทั้งปวงฆ่าปีศาจทั้งปวง จากนี้ภาคีหนึ่งปราณจะกำจัดปีศาจให้สิ้นซาก ข้า แมงมุมน้อยที่นี่อันตรายขนาดนี้เหตุใดเจ้ายังต้องกลับมาอีก
ใครเนี่ย ใครกำลังพูดอยู่ จะเป็นตัวอะไร
เจ้านี่มันน่าสงสารจริงๆข้ามาเพราะอยากจะบอกเจ้าว่าพี่สาวของเจ้าไม่มีทางกลับมาแล้วใจของนางเป็นของนักรบไปนานแล้ว
จะพูดแล้วไหล ท่านพี่รับปากข้าแล้ว ท่านพี่สัญญากับข้าไว้แล้ว นางจะไม่ทิ้งข้าไป ไม่มีทาง ไม่มีทาง
แล้วทำไม ตอนที่ออกจากถ้ำเชียนซือนะถึงเลือกนักรบไม่ใช่เจ้าล่ะ
นั่นเป็นเพราะว่า นางติดค้างชีวิตนักรบ นางจะตอบแทนบุญคุณ
คำพูดที่ร้อนตัวมักจะพูดซะยิ่งใหญ่
หุบปาก เจ้าหุบปาก หุบปาก
เป็นแมงมุมน้อยที่น่าสงสารจริงๆโอ้จริงสิชื่อของข้าก็คือกุยเฟิงต้องจำไว้นะ
ใส่หัวไป ใส่หัว จะใส่หัวไป
รอตอนที่เจ้าต้องการข้าพวกเราจะได้พบกันอีก <laughs>
ท่านพี่จะต้องกลับมาแน่ ท่านพี่รับปากข้าแล้วจะต้องกลับมา ท่านพี่ไม่มีทางทิ้งข้าไปแน่ ข้าจะรอตลอดไปข้าจะรอนางอยู่ที่นี่รอให้ท่านกลับมา ท่านพี่ไม่มีทางทิ้งข้าไปแน่ ไม่มีทาง
ผู้มีพระคุณ
ท่านประมุขพวกเราได้รับข่าวที่ท่านส่งมาแล้วเหตุใดต้องมาด้วยตัวเองล่ะ
เครือข่ายข่าวกรองถ้ำเชียนซือฟื้นฟูแล้ว ช่วงนี้มีจอมปีศาจมากมายมาซื้อข่าวกรองที่ถ้ำเชียนซืออยากจะรู้ที่อยู่ของผู้มีพระคุณ ข้าจึงปล่อยข่าวลวงให้พวกเขาไป
ขอบคุณท่านประมุข
แน่นอน ครั้งนี้ข้าก็ไม่ได้มาขอความดีความชอบ ข้าอยากบอกผู้มีพระคุณว่าภาคีหนึ่งปราณโจมตีเขตตะวันออกมีปีศาจน้อยใหญ่ตายนับพัน เฉวนจิ้งถิงโหดเหี้ยมอำมหิตปีศาจพวกนี้ตายอย่างน่าเวทนา ข้าได้ยินมาว่าเป้าหมายต่อไปของเฉวนจิ้งถิงก็คือแถบเขาไปอู้ที่ถ้ำเชียนซืออยู่ข้ารู้ถ้ำเชียนซือของข้าไม่มีสิทธิ์นี้ แต่คิดไปคิดมา ข้าก็ยังอยากขอร้องผู้มีพระคุณแทนกลุ่มปีศาจน้อยใหญ่800ตนของเขาไปอู้สักครั้ง
อินฮูหยิน เมื่อครู่เจ้าพูดว่าจอมปีศาจพวกนั้นอยากซื้อข่าวที่อยู่ของข้า
ใช่แล้ว
<laughs> เช่นนั้นก็ให้พวกเขาเถอะบอกว่าฝึกวิทยายุทธจนธาตุไฟเข้าแทรกบาดเจ็บสาหัส นักรบและถ้ำเชียนซือมีความแค้นกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร หลังจากที่เจ้าขายข่าวนี้ออกไปก็จะไม่มีใครสงสัย
ในเมื่อผู้มีพระคุณตัดสินใจเช่นนี้ถ้ำเชียนซือจะให้ข่าวนี้แพร่ไปในแดนมนุษย์และปีศาจภายใน1 วัน
ขอบคุณมาก
ท่านประมุข น้องชายข้าอยู่หมู่บ้านลู่ซุนข้าอยากขอร้องท่านประมุขส่งข่าวให้ข้าทีบอกว่า ข้าสบายดี ให้เขารอข้าดีๆอีกไม่นานข้าก็จะไปหาเขา นี่เป็นของบางอย่างที่ข้าเตรียมไว้ให้เขาขอให้ท่านประมุขนำไปมอบให้เขาด้วย
ไม่มีปัญหา
เงย ย่า ท่านรู้ไหม ข้ารอนานแค่ไหน ท่านมาที่นี่ทำไม ถึงถูกจิ้งจอกดำเข้าสิง พี่วิน พี่วิน
เป็นถึงนักรบ กลับตั้งค่ายอาคมล่วงหน้า <laughs> แล้วยังเป็นค่ายอาคมปราบปีศาจด้วย
ค่ายอาคมของพวกเราไม่ได้มีเพียงอย่างเดียวหรอก เปิดค่ายอาคม
ชั่วพริบตาข้าก็ทำลายค่ายอาคมได้ในมือเจ้าไม่มีกระบี่ ทำไมต้องเสียแรงเปล่าด้วย
งั้นเหรอ
เจ้ามีอัคคีวิญญาณเหรอ
ออกมานะ พลังของจิ้งจอกดำเกิดมาพร้อมกับความเกลียดชังในใจเจ้า เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ถ้าเจ้าก็สมควรแล้ว
<laughs> วังเฉวียนฟู่กุ้ยจะรู้ไหมว่านางเป็นใคร ถ้าฆ่านาง จะต้องเสียใจภายหลังแน่
พี่ชาย พี่ชาย อย่านะ
iQIYI。